ค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายเตยกับสิพามาอยู่ในบรรยากาศของการหยอดน้ำกรดนะคะเช้าแรกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ยางมันมีน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ หยอดกรด กับบ่หยอดกรดอันไหนสิดีกว่ากันนะคะ มันก็คือกันล่ะพี่น้อง ยายเตยกับพามาอยู่ในบรรยากาศสวนยางพารานะคะ อ่าชม การหยอดน้ำกรดนะคะ หรือน้ำส้มนะคะฆ่ายางเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ยาง มีดแรก เช้าแรกจำเป็นบ่ที่เฮาต้องหยอดเนาะพี่น้องก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะมีดแรกนี่ถ้าว่าถ้ามันแข็งเองนี่บ่ไข่แข็งพี่น้อง ฝนมาเฮาก็เอาบ่ทันเนาะเฮาจำเป็นต้องมาหยอดเนาะพี่น้องเนาะ การหยอดกรดนะคะ มีดแรกเนี่ยมันมันดีอย่างหนึงพี่น้องมันเฮ็ดให้ยางเฮาเนี่ยก้นมันอ่ะบ่เป็นหูเนาะพี่น้องเนาะ เนียนนะคะขี้ยางมันจะเนียนนะคะเนาะ ขี้ยางมันจะอ่า ละเอียดพี่น้องบ่บ่มีผิวบ่มีบ่มีเห็นฟองอ่ะพี่น้องเนี่ย บัดห้าเฮาแกะขี้ยางก็งามพี่น้องทำให้ขี้ยางสวยนะคะการหยอดน้ำกรดนะคะเปอร์เซ็นต์ยางนะคะ สูงเนาะพี่น้องเนาะราคาดีขึ้นนะคะ การหยอดน้ำกรดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ขล่นขล่นขล่น แถวนี้จะเป็นที่คนเดินดินแกกรีดนะคะ ยางยังย้อยอยู่เลยนะคะแต่เราจะไม่หยอดกรดทิ้งไว้เนาะ หยอดกรดทิ้งไว้นะคะกลัวฝนจะมานะช่วงนี้หน้าฝนนะคะเช้าแรก เราจะไว้ใจฝนไม่ได้นะคะเช้าแรกมันจะไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่นะคะ มาเล่นการหยอดกรดไว้ก่อนพี่น้อง เนี่ยในยางยางน้ำยางที่ออกมาจะมีเปอร์เซ็นต์สูงพี่น้อง เรื่องแน่พี่น้อง พอเราหยอดกรดปุ๊บนะมันจะแยกเนี่ยเห็นว่าพี่น้อง ยางนี่ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้องเนี่ย หนักพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ไปขายนะคะ อ่าเจ็ดสอบหกสอบเจ็ดสอบได้ยางสองร้อยโลพี่น้อง เนี่ย สองร้อยโลนะคะแบ่งกับเท่าแก่แล้วก็ได้คนละไม่กี่บาทนะคะคนละสองพันเพราะยางมันน้อยนะคะยางยางสวนนี่แค่ อ่าสี่ห้าร้อยต้นนึงพี่น้อง ยังไม่ถึงหน้ายางจะออกนะคะเนี่ยกำลังแต่งหน้ายางอยู่นะคะ นี่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ นี่ ยางมันก็สิข้นขึ้นพี่น้องเพราะหยอดน้ำกรดน่ะ หยอดน้ำส้มฆ่ายางอ่ะพี่น้องน่ะ อืม เห็นไหมอันนี้คือน้ำส้มฆ่ายางพี่น้อง อันนี้แข็งแล้วนะคะหยอดแป๊บเดียวนะคะไม่ถึง อ่าไม่ถึงสามนาทีนะคะเมื่อกี้หยอดแล้วก็ไปหยอดต้นโน้นแล้วก็เริ่มแข็งนะคะไอ้ที่ย้อยอยู่ ก็ย้อยทับลงไปเดี๋ยวมันก็แข็งนะคะเพราะมันมีเชื้อน้ำกรดอยู่แล้วเนาะ มันมีเชื้อน้ำส้มอยู่แล้วพี่น้องเดี๋ยวมันก็แข็งนะคะเช้าต่อไปนะคะถ้าบ่จำเป็นเฮาก็บ่หยอดก็ได้นะคะเมื่อเช้าฮื้อเฮาจังหยอดเนี่ยประหยัดเวลาเนาะคะในการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮามันน้อยเนาะพี่น้อง นี่ต้นนี้ออกเครื่องกับโป๊ะเลยพี่น้อง ยางเส้าแรกพี่น้องยางกำลังเริ่มจะออกนะคะเพราะลูกของ ลูกของยางน่ะหมักยางนะพี่น้องมันแตกแล้วนะคะ น้ำยางก็เริ่มนะคะเริ่มที่จะไหล โดยไม่ต้องพึ่งสารเร่งเลยนะพี่น้องเนาะบ่ต้องพึ่งสารเร่งหยังเลยเพราะหมากมันแตกออก น้ำยางมันบ่ได้เอาไปเลี้ยงหมากนะคะมันก็เริ่มมาเลี้ยงลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงใบให้อุดมสมบูรณ์นะคะอวบเปลือกก็จะอวบขึ้นนะคะมันก็จะออกเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยยางเสาแรกได้เครื่องซ้ำนี่โอ้ยพี่น้องเลย บุกเครื่องกับโป๊ะบ่ได้เท่าไอ้บ่ได้แม่นหน่อยๆ กับโป๊ะแหลม แต่ก่อนนะคะยายเตยเคยออกคลิปนะคะ อ่าเรื่องของการอ่าไม่หยอดน้ำกรดนะคะ อ่าทำยังไงนะคะเราจะได้ประหยัดนะคะเวลาประหยัดแรงเนาะพี่น้องประหยัดเงินเนาะพี่น้องเนาะเฮากะทำการนะคะเอาน้ำเลี้ยงไว้นะคะในที่นี้ที่นั้นนะคะว่าวันนี้ยายเตยก็จะมาออกเรื่องของการหยอดน้ำกรดนะคะหยอดน้ำกรดเปอร์เซ็นต์สูงพี่น้อง แข็งทันฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ต้องใช้น้ำกรดให้ถูกต้องนะคะไม่ใช่กรด อ่าที่ฆ่ายางแล้วมันไม่เด้งดึงนะคะไอ้พวกที่เอาน้ำส้มสายชูมาหยอดเนี่ยเอากรดเอ่ออะไรนะโฟอะไรนะฟอร์มิกวะกรดอะไรเนี่ยจะไม่เอ่ยชื่อเพราะเออที่เตือจำไม่ได้นะคะเอามาหยอดมันก็ไม่เด้งดึงมันทำให้เปอร์เซ็นต์เรา ไม่ไม่ขึ้นนะพี่น้องเนาะเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะพี่น้อง นี่อย่างว่าน่ะนะ โอ้ยนึกว่าเฮ็ดปวกพี่น้องเลย เฮ็ดตายเบื่อ ตกใจว่าโอ้โหแน่น้ำยางมันข้นขนาดเลยพี่น้องแน่เห็นบ่ เนี่ย น้ำยางมันข้นขนาดเลยนะเบิ่งเด้ออันนี้ยังบ่ได้หยอดกดได้เนี่ยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวสิหยอดกดได้พี่น้องน้อยเดียวต้องหยอดหลายนะฮะ อืม คนพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง อืม แป๊บเดียวก็แข็งนะคะก็กวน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 บ่ให้มันเป็นฟองพี่น้องที่จริงอะกวนต้องกวนข้างนอกเข้ามาข้างในนะพี่น้องแล้วมันจะบ่เป็นฟอง แต่เฮากวนข้างในออกไปข้างนอกฟองก็สิเกิดแน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะโดยปกติเฮ็ดยางแผ่นนะคะ อ่า โดยปกติเฮ็ดยางแผ่นน่ะเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเฮ็ดยางแผ่นเนี่ยเฮาจะตีตีน้ำยางนะคะ ตีแล้วเฮามาเทใส่พิมพ์นะพี่น้องหรือล่างยางอะพิมพ์ยางอะพี่น้องเฮาเทลงไปมันจะเป็นฟองนะคะ ทั้งน้ำกรดทั้งยางอะพอเราเทปุ๊บมันจะเป็นฟองใช่ไหมในการที่เราจะเอาไปรีดเนี่ย ถ้าเอาไปรีดทั้งฟองเลย มันจะทำให้ยางแผ่นยางเราลายนะคะ มันจะทำให้แผ่นยางเราลาย ลายหมายถึงมันด่างมันลายมันไม่สวยนะคะ แต่พอเขาเทปุ๊บเขาจะมีไม้กวาดฟองออกนะคะ เจาะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นแกนลอนอะไรก็ได้เป็นแผ่นอะไรก็ได้มาเจาะเป็นสามเหลี่ยมนะคะเป็นรูนะคะ เจาะให้มันเป็นรู แล้วเราก็เอาไม้นั่นแหละมากวาดนะคะ กวาดฟอง แล้วก็มีรางอีกตัวหนึ่งมารับนะ กวาดฟองออกนะคะ ยางของเราก็จะเป็นแผ่นสวยนะคะ เวลาเราไปรีด มันพอมันบางพอมันสุกแล้วนะ ไปตากแดดจนแห้งแล้วยางเราจะใสสวยนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องแผ่นยางนะ การใช้น้ำกรด นะคะ อ่าได้เตยกับล่ามไปจนหอดแผ่นยางแล้วเนาะ อ่ามาบอกด้วยเรื่องของยางก้นถ้วยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าล่ามไปหอดแผ่นยางเนาะมันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดเนาะพี่น้องเนาะการที่ว่าเฮ็ดขี้ยางคือกันถ้ามันเป็นฟอง น้ำหนักมันก็บ่มี นะคะลมมันอยู่ในหันน้ำมันอยู่ในหันนะคะ มันเป็นฟองออกนะคะ มันก็อมอากาศไว้นะคะ อมน้ำไว้อยู่ในหันนะคะ เวลาเราเอาไปขายมันก็แตกคือเก่าพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้ยางเฮาบ่งามน้ำหนักก็ออกหมดพี่น้องเลยต้องกวนให้อ่าผิวผิวก้อนผิวผิวยางอ่ะ ผิวขี้ยางเฮาน่ะว่าง่ายๆให้มันละเอียดให้มันเนียนนะคะ เวลาเบิ่งเนี่ยมันงามเนี่ยพี่น้องน้ำหนักก็จะมีนะคะเนาะเพราะว่าเฮาเอาไปพักยางเนี่ยเฮาไปขายสหกรณ์เนี่ยเฮาพักไว้คืนสองคืนอย่าเป็นยางหมาดนะคะ เฮาก็จำเป็นนะคะต้องเฮ็ดให้น้ำหนักมันมีนะพี่น้องเนาะหนึ่งนะการบำรุงรักษาสองนะคะใส่ปุ๋ยให้ดีกรีดยางให้เป็นนะพี่น้องเนาะบ่ให้ถึกน้ำเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะบ่เอาน้ำเลี้ยงเอาแต่น้ำยางล้วนๆเฮาก็จะได้น้ำหนักดีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะได้เจอกับอ่าคลิปนี้ก็ได้เจอกับอ่าเอาบรรยากาศนะคะ ในสวนยางการหยอดกรดมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะโดนแล้วบ่ได้ออกคลิปเรื่อยๆออกนะคะสองอาทิตย์ออกเทื่อนึง สองสัปดาห์ออกเทื่อนึงสามสัปดาห์ออกเทื่อนึงกับฝากพี่น้องนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ยายเตยนะคะให้อยู่ในอ่า โลกโซเชียลนะคะ เรื่องของอ่าแอป YouTube นำเนาะพี่น้องเนาะเป็นยูทูบเบอร์ไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามนะคะ subscribe นะคะกดไลค์ให้แน่พี่น้องนะคะ กดแชร์ให้แน่นะคะสำหรับคลิปนี้เต้ยก็ขอตัวนะคะลาไปก่อนนะคะจะหยอดกดต่ออีกนะคะยังเป็นเครื่องสวนเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบายเด้อโชคดีทุกคนบ๊ายบายจ้า